ปรบมือดังๆให้กับความกล้าหาญของหนุ่มพกประธานวงไปเลย ก็ดูซิไปทานอาหารบ้านหวานใจอั้มพัชราภา อิ่มปุ๊บก็เรียกเจ้าของบ้านมาปรนนิบัติพัดวีเก็บจานไปล้าง แถมยังจะให้พาน้องหมาไปฉี่อีกค่ะ
ทำอะไรกินเสร็จแล้วอ่ะเก็บเก็บอ่าปฏิบัติคนเป็นด้วยเหรอเราอืม เก็บให้หมด อืม เสร็จแล้วพาหมาไปฉี่ด้วย
โอ้ยหนุ่มพกจ้าดีระดับซุปตาเมืองไทยเลยนะ ทำได้ลงรับสายสะพายพ่อบ้านใจกล้าไปเลย ว่าแต่เขาหยอกกันนะเอ็นดูทั้งคู่เลยเนอะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้หนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เลยเข้มหนักขึ้นไปอีกกับลุคหนวดเคราเฟิ้มแบบเนี้ยทำเอาสาวๆเคลิ้มสุดๆ แต่บอกเลยว่ากรี๊ดได้ไม่สุดเสียงหรอกนะ เพราะเฮียเขามีหวานใจตัวจริงอย่างสาวเบลล่าอยู่แล้วไงเล่าลุคเนี้ยหนูเบลล่าเขาบอกว่าเป็นสไตล์ผู้ชายชอบทำกันแถมหนวดพี่เวียก็ยังดกดำมากๆ แต่ไม่ว่าจะลุคไหนหนูเบลเขาก็ไม่ติด บอกเอาที่ลุงเวียสบายใจเลยจ้า
ก็จริงๆก็คือก็ต้องแล้วแต่ละค่ะ แต่ว่าล่าสุดโกนไปแล้วเพราะว่าเออมันทิ่มหน้ากาก <laughs> พวกผู้ชายเขาก็จะชอบสไตล์แบบนั้นกันแบบโอ๊ยหนวดเขามีความดกดำอะไรอย่างนี้นะอย่างที่จริงก็แบบเออก็ก็ลุคไหนก็ได้ตามตามลุงสบายใจค่ะ
อ๋อทะลุมาเลยนะ
จัด combo set ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยจ้า สาวณิชาณัฐนิชา ที่ลงรูปคู่สุดหวานในวันเกิดอายุครบ สามสิบห้า ปีของพี่ชายคนสนิทสนิทโตโน่ภาคิน บอกเลยว่ารูปพวกนี้ไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อนด้วยนะ แต่รูปที่ว่าหวานยังไม่เท่าคำอวยพร ที่สาวณิชาเขาเขียนไว้ว่า Happy Birthday สามสิบห้า แล้ว No need nothing else อืมรักที่พี่โน่เป็นพี่โน่ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกแล้ววะเนอะความรู้สึกดีๆยังมีให้กันได้แม้ไม่ได้อยู่ในสถานะแฟน หลังคุณแม่สุดสตรองแพทณปภาออกมาเปิดใจว่าลดความสัมพันธ์กับหนุ่มก๊อตไกรสิทธิ์หนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง สิบ ปีแล้ว หลังจากศึกษาดูใจกันมาเกือบ สอง ปี เพราะอยากทุ่มเวลาให้กับลูกชายน้องเรซิ่งและคุณแม่ที่กำลังป่วยซึ่งล่าสุดหนุ่มก๊อตก็โพสต์ ไอ จี เป็นภาพโพลารอยด์ของสาวแพทและน้องเรซิ่งที่ติดไว้ที่หน้ารถ พร้อมแคปชั่นว่า You are my inspiration บอกให้รู้ว่าทั้งคู่คือแรงบันดาลใจของตัวเองค่ะ comeback ให้กับความรักครั้งนี้บอกเลยว่าหนุ่มมาเท่ตูมตามยุทธนาเขาหวานเจี๊ยบ นี่ขนาดยังไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าหวานใจในโซเชียล แต่วิถีชาวเน็ตก็สืบเสาะจนรู้ว่าเป็นนักแสดงหน้าเก๋อาลีอัธริญญา ซึ่งครั้งนี้หนุ่มตูมตามเขาบอกไม่ได้มาเล่นๆ เพราะจริงจังถึงขั้นคิดแต่งงานสร้างครอบครัวเลยนะ พร้อมหยอดคำหวานว่าอาลีเปรียบเหมือนจิ๊กซอว์ที่ขาดหายและได้มาเติมเต็มในวันนี้ค่ะ
เขาสวยมาก <laughs> จังเลยมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันแบบถูกดีไซน์มาให้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องเดียวกันได้อะไรเงี้ยครับ เป็นชิ้นที่ต่อกันได้ ผมอยากจะมีครอบครัว มันถึงเวลาแล้วพี่ <laughs> มันรู้สึกว่าอยากมีแฟน ผมอยากมี เมีย อยากมีภรรยา อยาก มีครอบครัว อืมถ้าเจอนะ ถ้าเจอคนที่ ผมทำให้ผมใจเต้นได้นะ หรือผมชอบเขามากได้ขนาดนั้นนะ ผมจะ ผมจะเอาเป็นเมียให้ได้ <laughs>
จะสร้างอนาคตอะพูดจริงไม่ติงนังนะ เพราะคู่รักหวานตูมตามอาหลีเขาจูงมือกันไปทำความรู้จักกับญาติผู้ใหญ่ เข้าตามตรอกออกตามประตูเรียบร้อยแล้วจ้า